สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็รู้วิธีการเล่นวันบล็อกแล้วครับโหลดมามั่วซั่วโอ้โห มันไม่มีตัวจริงที่มาเจอตัวจริงคือตัวนี้ วันนี้ เราก็จะมาขุดกันอ่ะทำไมมันขุดไม่ได้วะ นี่ไงขุดได้แล้วอุ้ย ตัวหยังวะ นี่เราก็จะมาขุดกันขุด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  เฮ้ยกล่อง <laughs> คอไก่ ของไก่ไก่อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกไม่เคยอ่านภาษาอังกฤษ จำได้แต่พวกรูตรงรูติ้งอะไรเงี้ย อ่าเดี๋ยวเรามาขยายเกาะกันเฮ้ยเฮ้ยไม่ <laughs> คอกตก ชิปแล้วไง เสียงเหมือนวิเทอร์แต่มันใช่วิเทอร์ไหมนั่นน่ะ เพิ่งรู้นะทุกคนว่าเจอมาครับอัน เดี๋ยวเราจะมาขุด มาเมื่อกี้เมื่อกี้ชัดชัดชัด อุ้ยน่ารัก เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไป อย่าไปตอนนี้ อย่าไปอย่าเพิ่งไป ออกเอ้ย หมูฉันนะ ของกูก็หาย เมื่อไหร่ไม้จะ drop วะทุกคน ปกติมันไม้จะ drop เลยนะ นี่ไม้มันไม่ drop แต่บอกนะว่า เอ้ย เย้ อ้าว หน้าตู เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงใส่ปีกอยู่ เมื่อกี้มองไม่เห็นปีกครับทุกคน เอ้ย เอานี่มาก่อน ไอตัวด้วงนี่เอ้ย อุ้ย เอ้ย เอ้ย ทุกคนวันนี้ก็จะเล่นอันนี้ก็ อี พี หนึ่งนะทุกคน ลืมบอกลืมบอกครับลืมบอก อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งก็ก็ไม่ค่อยดังมาก เพราะว่าท่านผู้ชม ไอตอนคลิปแรกอะอ่ะของหมดเมื่อไหร่วะไม่ได้ดู เราจะต่อ อี พี สอง อี พี สาม อี พี สี่ ไปเลยนะเอ้ย เมื่อกี้ทุกเมื่อกี้ท่านเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหม เมื่อกี้ดิน ผมขุดมันมีดินอีกแล้วผมขุดไปมันก็กลายเป็นกล่อง โอ้โห เสร็จโจรของดีมียาคา เดี๋ยวยังไม่ปลูกนะทุกคนผมจะยังไม่กินผมจะปลูก ไม้เมื่อไหร่จะมาวะ เอาดินมาขยายก่อนก็ได้แต่ต้องการไม้ ว้าวแตงโม อ้าว โอ้โหรวย รวยแล้วเรา เรามีบล็อกหญ้าไว้รามและรามให้มันเป็นบล็อกหญ้าเลย จะเรียกว่าบล็อกหญ้านะผมไม่เรียกว่าบล็อกดินบล็อกดินก็ไอ้นี่ไงที่มันมีสามอันเนี่ย โอ้ หกสิบสามตกใจนึกว่าหกสิบสาม เอ้ยไม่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  เดี๋ยวเอากล่องมาใส่ของแป๊บ เดี๋ยวเอาเอาดินมาขยายก่อน เอ้าอีด้านมันบัก บักใหญ่ โอ้ เอามาทำไมเนี่ย ฮะ ไม่ได้เอาเพื่อนมาเล่นซะหน่อย ไม่ได้เอาแฟนมาเล่นซะหน่อยยังไม่มีแฟนนะทุกคน จะดอกไม้มาเพื่ออะไร ตู้ยังไม่มีแฟน แล้วมึงจะเอาดอกไม้มาเพื่ออะไร เฮ้ย พื้นที่แคบจัง โอ้ยเอามาทำไม ไม้มาแล้วไม้มาแล้ว เฮ้ยไม้มันรัวๆเลยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวต้องทำที่ขุดไม้ ที่ขุดไม้กับที่ขุดดินฟักทอง แต่ตอนนี้มันมันยังไม่มีอะไรมาให้ตูเลย พอก่อนเถอะ มาขยายเกาะก่อน อันนี้ก็เพิ่งรู้นะว่าวิธีของแท้มา เป็นไงสนุกเลยที่นี่ เดี๋ยวผมผมจะต่อให้ไอ้ตรงนี้มันเสร็จแล้วใช่ไหม แต่ผมก็จะเอาวางกล่อง ไม่อยากตกเลย แต่ผมวางแค่นี้ก่อนผมจะเอาจะเป็นชุดใหญ่ ย้ำย้ำอันนี้อะไร โอ้โห โอ้ ผ่าแอปเปิล แอปเปิล เฮ้ยเดี๋ยวอยู่ไหนวะ อ่ะ อ๋อเอาลืมลืม จะคราฟสติ๊กแล้วกันเอออันเดียวแล้วก็ อันดับแรกที่ต้องเอาขวานมาก่อนแล้วก็พั่ว แล้วกล่องขี้เกียจแล้วเนี่ยกูจะเอาของเก็บกูขี้เกียจถือ ใส่ชั้นบนก่อนเลย เดี๋ยวต้องขยายที่ก่อนเอาดินมาก่อนนะแต่หญ้า บล็อกหญ้ายังไม่เอามาเอาบล็อกดินมาเฉยๆอุปกรณ์เนี้ยก็เก็บไว้ก่อน เออ ดีจัง ชีวิตดีดี อ่ะอันนี้เอามาทำไม หินมาสวยเลยนะ ถ้าหินมานี่สวยเลยนะ ยังไม่มี pickaxe ตอนนี้ขาดแคลนโอ้ย มันดีดมันดีดมันหนีบขาด้วย โอ้ย แต่เชิญเพื่อนไม่ได้มันมันให้ทำอะไรมั่วซั่วไม่รู้ ก็อยากเชิญอยู่ อยากเชิญ พี่ผมที่ชื่อว่าพี่เจมอ่ะอยากมาเชิญมาเล่นอยู่ โอ้ย พี่ผมก็มีมาครับที่ว่าโหลดแบบไม่เสียเงินก็คือ ดูใน YouTube มันมันมีของจริงนี่ดีชีวิตดีมากเลยนะ อะไรเจอไหมครับ น่ารักอย่ามองหน้าได้ไหมเดี๋ยวจะแก้แค้นอ่ะ เดี๋ยวเราแก้แค้นอ่ะ โอ้ โอ้ แป๊บหนึ่งนะแจ็คมือ เดี๋ยวพี่จะทำเครื่องให้แก นี่กูไม่ได้เป็นตุ๊ดนะทุกคน ผมไม่ได้เป็นตุ๊ดผมไม่ได้เป็นตุ๊ดเปล่าเปล่าผมไม่ได้เป็นตุ๊ด เดี๋ยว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  โอ้โห ไอบี้จะมาไหมเนี่ย หืม ขอโทษนะน้องหมูจะอย่าไป เข้ามาในนี้ดิ ตูจะไม่มีไม้มึงรู้เปล่าเอ้ยเดี๋ยวกูไปฆ่าใหม่ก็ได้ อันนี้ก่อนเลยเพราะว่าขาดแคลนไม้มากเลย ไอหมูมึงหาย อืม ทำกูตกใจ มันมืดจังวะตูมองไม่เห็นเลยเนี่ย ฝนตกเหรอ ก็เป็นเช้าแล้วแม่เนี่ย วันนี้จะเล่นกันยาวนานหน่อยนะไม่ค่อยนานมาก กูจะปรับช้ากว่าแล้วกูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแล้วกูจะ ไอ้เหี้ยโคตรมืดเลย หมูตัวอยู่ไหนหมู เออเออ ตายแล้วกูกลัวมึงอย่าป่าได้ไหมกูกลัว กูกลัวมากเลยนะจะบอก แม่งเสียงผาแม่งไม่เหมือนเดิมด้วย ยังไม่มีใครเลย อ่ะมึงเข้าไปดิมึงรีบเข้าไปมึงอย่าออกมาไอ้เหี้ย เข้าไปดิ มึงไม่เข้าเหรอ ไอ้กูมันกลัว ออกไป เว้ยมึงมาอยู่มึงไม่อยู่ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบาย